นี่กำลังหนีบยังก็แม่อันนี้
ชิ้นหมู
ซีนหมูคม ซีนหมูกับหมูย่างคือกันบ่อันเดียวกันบ่
บ่ว่าหมูปิ้งบ่อันนี้บ่จัก
หมูปิ้งหมูย่าง อันนี้ปิ้งหมูหมูสดบ่นี่
ปิ้งบ่มีบ่เราบ่ได้เอามา
แจ้งอยู่บ่ ทานแจ้งเด้อ เอาเดียวบ่ อ่า แพงบ่ เอาพี่น้องเนาะ เปิดภาพขึ้นมากับควันตรวจตรวจพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าที่โท กำลังปิ้งย่าง ปิ้งหมูกับปิ้งขาเป็ดพี่น้องเนาะนี่นะใหม่แล้วเพอแป๊บเดียวใหม่ จอยโดนด่าได้นี่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวโดนดุทางบัดไซ กำลังปิ้งฮ้อนๆพี่น้องเนาะ ทางพ่อเพิ่นก็เมื่อเวียกพี่น้องเอ้ย <coughs> น้องบัดไซอาสามา อ่า ช่วย มาแทนพ่อมาปิ้งแทนพ่อมื้อนี้พี่น้องเนาะ <coughs> เมื่อวานนี้เมื่อเฮ็ดเวียกซอยซ่า อ่าแต่ช่วง เช้าพี่น้องเนาะ ช่วงเที่ยงพอเพิ่นเมื่อวานนี้น้องผัดไซก็ได้เข้ามา อ่าห้านคือเก่าวานนี้กันเนาะ <coughs> หาคนอื่นเบิดกับทักทายสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะเบิดสุบ่องสุบอนว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยและอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องผัดไซ Channel อีกคือเก่าพี่น้องเนาะ อ่าสบายดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคน ช่วงอ่ารอบเที่ยงบัดนี้พี่น้องเนาะหลังจากที่เรากลับแต่ เพื่อนในอาดน้องผัดไซก็ได้อ่ามาห้านพี่น้องเนาะ วันนี้มาขายของช่วยแม่ เหมือนเดิม โอ้โถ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  เออปิ้งหมูฮ้อนพี่น้องเนาะ มาดุดนุนพ่อค้าน้อยแน่ อืม เออโอเค เนาะ ปิ้งบ่ทันมื้อนี้พี่น้องเนาะ อ่าเบิด เบิดเบิดแล้วในตู้ปิ้งบ่ทัน เหลือสองสามไม้ หาดน้องแม่น้องผัดชัยเนาะ อ่าไม่อยากลายพี่น้องช่วงนี้ก็บ่ได้ไปทางใดนั่นแหละพี่น้องเนาะก็บอก เอฟ ซี เทื่อนึงพี่น้องเอ้ย อ่า ช่วงนี้ก็เวียกหลายนี่ยังบ่ได้ไปทางใดเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่ายังบ่ได้ไปเวียกทางไกล กับบ่มีรถแน่ก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ยไปไกลก็ยาก อ่า เอา ตั้งนี่แหละพี่น้องเนาะ ใหม่บ่จัก ควันควันควัน เบิ่งมุมกว้างเอา ควันแห้งเป็นน้องปี้ อ่อนแล้ววันนี้แดดแล้วพี่น้อง ปิ้งขาเป็ดใหม่ ฮ้อนฮ้อนเป็นพ่อค้าหนึ่งมือ แม่หนึ่งมือแล้วนะตลอด สุกแหละเนาะปิ้งใหม่ลายจังหน่อย แม่สิให้ เนาะพี่น้องเนาะ ปึ๊บ พาเขาเบิ่งแม่ เพิ่นกำลังเอือบกำลัง <coughs> หนีบพี่น้องเนาะนี่ นี่กำลังหนีบเนี่ยก็แม่นี่
อีกชิ้นหมู
ซีนหมูคม ซีนหมูกับหมูย่างคือกันบ่อันเดียวกันบ่
บ่ว่าหมูปิ้งบ่หรืออะไรบ่จัก
หมูปิ้งหมูย่าง อันนี้ปิ้งหมูหมูสดบ่นี่
ปิ้งบ่มีบ่เราบ่ได้เอามา
มีหยังก็
หมูปิ้งบ่ได้ปิ้งบ่แล้วบ่ได้ซื้อใหม่
แจ็คแล้ว สบายดีเด้อสบายเอฟ
สบายด
ซี นี่
ี <laughs> มือกับเพื่อน
อืม แล้วก็ตับอันนี้พี่น้องเนาะตับนี่เอาได้ตับหำไผ่เริ่มวางแล้วเริ่มสุกแล้วมันออกไปเบิ่งนอกก่อนพี่น้อง
มือกา ใกล้สิแล้วเลย
สิใหม่แล้วสิใหม่แล้ว บะเพอบ่ได้ได้ตัวนี้นี่หมูนี่ ปิ้งใหม่ก็ปิ้งบ่สุกเอาตัวใด
มาจะลง
ฮะยัง
เดี๋ยวมา
เอาใหม่คือเอาบ่สุก
แง่แง่
เอาแค่นี้ว่าบ่สุกยังงั้นนำมาปิ้งใหม่ได้ได้พี่น้องเนาะคะแนนมันใหม่นี่แล้วปิ้งใหม่บ่ได้มีแต่ถิ่ม คันบ่กินเลยมีแต่ถิ่ม <laughs> หยอกแม่เพิ่น เอายังระหว่างใหม่กับบ่สุก <laughs> ลูกค้ามาเลย เอายังเอายัง ซื้อเด้อซื้อเด้อ
ปิ้งปิ้งไก่ปิ้งนะอันนี้หมู
ปิ้งหมู
โอ้
ขาเขา เอายัง
ปิ้งนี่ได้ปิ้งไก่ยัง
ปิ้งไก่สามสิบ
ปิ้งหมูได้เหรอ
ปิ้งหมูสิบห้า
ไก่ละครับ
ขาเป็ด ขาเป็ด
โอ้เท่าไหร่
ให้น้องชายจับกล้องไปถ่ายทั้งนอกผมจังแจ้ง ถ่าย
ปิ้งหมูปิ้งอะไร
ปิ้งหมูสิบห้าพัน
ผู้เฒ่าบ่เป็นเป็น
อันนี้ที่สามสิบ
สามสิบหากระปิ้งใหม่ๆสด แจ้งอยู่วะ ถ่ายแจ้งเด้อ เอาเดียวบ่
แล้ว
อ่า แพงบ่ขายแพง แพงแล้วบ่ขาย อันนี้บ่แพง
ลูกเคยหรือว่านี่นะเองบ่บ่ขาย
เอากันแพงกันสิขายเนาะ
ตรงนี้ได้เอง
ขนมแฮกนะตัวได้ก็แม่ ขนมแฮก ขนมแฮก จกจกผมมีแต่คนกระเป๋าใหญ่อยู่
เออ เรื่องกระเป๋านี่บ่ว่า
สองพันสี่
เอาไป
อันยังจะเอา
ใช่ มันก็บ่จักของเงินรอได้ไหม นี่ได้แล้วทอด บริทอด
สามสิบพอดีเออ อะไรอย่างงี้พ่อบอก
จะว่าของใครหมดละ มันจะไปไหลกันเรื่องของได้กับสาวครับ
ตู้เดียวยัง
เดี๋ยวก็บ่แถมแล้วสิให้สิ
ห้าพัน
เจ้าก็ยังหาพัน
ซื้อคือกันครับ
แถมไม่เท่านะกว่า
ซื้อเพิ่น
อ่ะขนม
ได้
นี่ก็จับ
บ่มีแต่ประจำนัดซ้ำหมด
จับจื แก้วนี่นี่ได้เลยมันตั้ม
น้ำมันบ่
บ้านนอกกินประหยัด มันบ่มี หาเงินบ่เป็น
อืม อืม ไป ฮ้อนแล้วพี่น้องเนาะพอข้าก็ฮ้อนแล้ว ใครใครย่อยมา อ่ะพี่น้องเนาะ น้องชาย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวโจกล้องไว้ก่อนกันเนาะ เดี๋ยวหาแนวมาปิ้งใส่อีกก่อน นะ ข่าเอาตำพี่น้องเนาะตำให้เพิ่นนี่
ก็เจ้าไปหาอยู่ทางไหนก็เจ้าว่ามันบ่ทันได้ออกก็เจ้าว่า
ทางใดทางใด
ถ้าปั๊มดอกอันภาพปั๊มน้ำมันดอกคูณไปเด้
ตำหุ่งบ่
แม่นน่ะ
เฮ็ดอยู่บ่
ยังบ่ออกแท้
ธรรมดา นะ
ยังบ่ออกแท้
แล้วแต่เอาไปหาก็คือเขาอัน
หมูสิกินเบิดแล้วโตยังบ่ออกโทษได้ได้เนาะ
อันพวกเขาว่าจะไปหาวันพวกเขาไปหาในปลาวิกในวังนี่
เออ บ่มีเพราะว่า
แล้ว เราว่าไปก็คือว่าไอ้เต้บ่มีแล้วว่ะ บ่ไปก็ยาแล้วว่ะแล้วก็บ่ได้พากันไป
นี่แพง กินนะ
ปวดการคออีกเลย คือตำเถอะ
ยันบอลออกก็ออกนะข่อยว่าเนาะ
คำเราแล้วนะออกว่ากูเฮ็ดคำเรา เราบนบ้านแจ้งบ้านแจ้งคือนอกเขาจะเอิ้นเราอะนะฮะ
ออกหลายบ่
เขาออกออกเบิดกูเฮ็ดเราเฮ็ดเสือเฮ็ดเรางอกเราโง่ออกเบิดพาไปแต่ละปีค่ะ เฮ็ดเพิ่น
คือนานออกแค่หมูออก
นี่น้ำก่อนบ่
มีอยู่จักโต
ตรงอะไร ตรง ตา
ถามไอ้แต๋วเราว่ามันบ่ทันได้ออกบ่ไปเสียเมื่อยก็ยาเราว่า
อยากแซ่บไปใส่หลายๆ ใส่หลายแซ่บหลาย น้อยเสร็จ เป็น
ไปกว่าพี่ได้น้องลืมได้
ปลาร้าปลาแดก หมักหุ่ง หุ่งหมักหุ่ง ทีมบ่
บ่ ไป
แซ่บ ใส่ตำบ่มีคำว่าแซ่บ ปิ้งหมูจักไม้
สอง รวมทั้งหมด
ห้าสิบ
ยานพวกคือหมูเนาะตามเพิ่นเจียง
ใช่ แล้วตำหงหนึ่ง มา ทำความสะอาดโต๊ะก่อนพี่น้องเนาะ มีคน ฮะ ตำหงโดยแป๊บนึง เดี๋ยวนี้มาห่อยอันนี้แน่ มาห่อยนะตะเวนแน่ เราต้องเสร็จทำความสะอาดตลอดเนาะ ต้องอัดเดี๋ยวกันวัน กันแมลงวัน ลูกค้าจังเลยเขา เราต้องทานสะอาดไว้
ตามมา
ตามดอกไปเลย
ว่านะ
เอาพี่น้องไอ้น้องคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนบัดนี้พี่น้องก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็เผาห่านชื่อเก่าเผาห่านช่วยแม่ให้บ่มีทางไปพี่น้องเนาะ อ่า ได้ก็ฝากให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อเพียงใดสุดท้ายนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายบ๊ายบายพี่น้องเนาะพบกันคลิปใหม่ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี